สวัสดีค่ะ อาจารย์สุจิรัตน์ศรีทองเหลือง เป็นศิษย์เก่าพยาบาลศาสตร์รุ่นที่หนึ่งนะคะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลครอบครัวและการผดุงครรภ์ค่ะ สำหรับหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตของเรานะคะ เราก็จะเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ปีด้วยกันค่ะ ปีละ สาม ภาคการศึกษานะคะ โดยในชั้นปีที่หนึ่งนะคะ นักศึกษาจะได้เรียนในกลุ่มวิชาศึกษาทั่วไปแบบเลือก และกลุ่มวิชาพื้นฐานค่ะ และในชั้นปีที่ สอง สาม สี่ นักศึกษาจะเข้าสู่การเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในกลุ่มวิชาการพยาบาลพื้นฐาน การพยาบาลครอบครัวและการผดุงครรภ์ การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น การพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ การพยาบาลอนามัยชุมชน การพยาบาลจิตเวช และการจัดการทางการพยาบาลค่ะ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ ได้ผ่านการรับรองสถาบันจากคณะกรรมการสภาการพยาบาล เป็นระยะเวลาสูงสุด ห้า ปีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ๆของเราหลังจากที่เรียนจบแล้ว ไปทำงานที่ไหนกันบ้างค่ะ
ด้วยกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมได้ให้ความสำคัญกับผู้ต้องขังที่ถือได้ว่าเป็นกลุ่มเปราะบางของสังคม ให้ได้รับการบริการสุขภาพที่ทั่วถึงและเท่าเทียม จึงรับสมัครบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลวิชาชีพเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในเรือนจำด้วยวิธีการสอบบรรจุแข่งขัน ลักษณะงานคล้ายกับหน่วยบริการปฐมภูมิทั่วไป แต่ว่ามีลักษณะที่แตกต่างออกไปคือเป็นบริการให้กับผู้ต้องขังที่เป็นผู้ป่วย นอกจากต้องใช้ความรู้ทางการพยาบาลที่แม่นยำแล้วต้องใช้ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับระบาดวิทยา งานอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคทางจิตและจิตเวช การส่งต่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญสำหรับพยาบาลเรือนจำก็คือ การดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากอันตราย
ค่ะสำหรับเหตุผลที่สนใจในการทำงานด้านการพยาบาลจิตเวชนะคะ เนื่องจากเป็นวิชาที่ชอบตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ วิชาจิตเวชเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของการทำความเข้าใจมนุษย์นะคะ ซึ่งเราเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ การพยาบาลด้านสุขภาพจิตนะคะ และจิตเวชต่างจากการพยาบาลด้านอื่นยังไงนะคะ จริงๆแล้วมีความเหมือนกันอยู่ตรงที่เราก็ใช้กระบวนการพยาบาลหรือว่า nursing process ซึ่งเป็นหัวใจของการพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันที่เราต้องประยุกต์ใช้ทั้ง ศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของทฤษฎี และศิลปะในการใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือในการบำบัดและค้นหาปัญหาของผู้ป่วยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะพยาบาลจิตเวชนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตัวหลายประการเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนั้น อย่าลืมมาค้นหาคำตอบมาเรียนที่สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรานารีนะคะ
สาขาวิชาพยาบาลนะคะ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง มีอาจารย์คอยให้คำแนะนำในเรื่องของการเรียน วางแผนการเรียน รวมถึงการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย มีเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่คอยสร้างบรรยากาศในการเรียนให้สนุกสนาน เรียนด้วยกัน อ่านหนังสือด้วยกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน และติวหนังสือให้กัน อาจารย์ของเราจะเน้นย้ำในเรื่องของการอัปเดตความรู้วิชาการให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ซึ่งไม่ว่าเราจะจบมาแล้วกี่ปีก็ตาม เราจำเป็นจะต้องอัปเดตความรู้ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการดูแลคนไข้ ไม่เพียงแต่วิชาการเพียงอย่างเดียวนะคะ เรายังมีกิจกรรมของสาขาวิชาพยาบาล กิจกรรมของมหาวิทยาลัยให้นักศึกษาได้เข้าร่วม ฝากถึงน้องๆทุกท่านนะคะ ที่สนใจที่จะศึกษาต่อสาขาวิชาพยาบาล เลือกเรียนที่มทสคิดไม่ผิดแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกมลชนกบุตรศรี เรียนจบพยาบาลมทสรุ่นที่สี่ ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาเวชปฏิบัติทั่วไปและการรักษาโรคเบื้องต้น ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยใหญ่ อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรีค่ะ งานที่รับผิดชอบ เช่น การตรวจรักษาโรคเบื้องต้น การดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในประชากรทุกกลุ่มวัย การเยี่ยมบ้าน การฟื้นฟูสภาพเป็นต้นค่ะ ที่เลือกเป็นพยาบาลชุมชน เพราะว่าเราจะได้ประยุกต์ใช้ศาสตร์ความรู้ของการพยาบาลในทุกสาขา ได้พัฒนาตนเองในหลาย ๆ ด้าน ได้มีเวลาวันหยุดพักผ่อนให้กับครอบครัว ได้ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ เราก็จะรู้สึกว่าเรามีความสุขไปกับการทำงานค่ะ ถึงแม้ว่าพยาบาลชุมชนจะไม่ได้ใส่ชุดสีขาวอยู่ในโรงพยาบาล แต่เราก็มีหัวใจของความเป็นพยาบาลอยู่เต็มร้อย มาเป็นพยาบาลชุมชนด้วยกันนะคะ
ความประทับใจในสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ก็คือ หนึ่ง อาจารย์มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ได้ให้สอนให้เข้าใจง่ายด้วยเทคนิคพิเศษเฉพาะตัว สามารถนำมาใช้ในการพยาบาลได้จริง และยังให้คำปรึกษาคำแนะนำให้กับศิษย์เก่าที่จบไปแล้วได้ตลอดเวลา ข้อ สอง การใช้หลักฐานเชิงประจักษ์และการสร้างนวัตกรรม ลักษณะพิเศษของพยาบาลมทสก็คือ การนำหลักฐานเชิงประจักษ์มาใช้ในการพยาบาล การสร้างงานวิจัยและสร้างนวัตกรรม โดยที่ไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจมีใจรักในการบริการมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรา ในการเป็นพยาบาลวิชาชีพที่มีคุณภาพเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อไป